สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.นุชนาฎ รักษีนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะเวิร์กช็อปของอาจารย์เป็นเวิร์กช็อปที่ 7 นะคะ ซึ่งจะนำเสนอกันในวันที่ 9 นะคะ เป็นพูดถึงเรื่องของการเล่นนะคะแล้วก็ค่ายธรรมชาติกลางแจ้งนะคะ มันส่งผลยังไงกับพัฒนาการเด็กกับการเรียนรู้นะคะรวมทั้งการทำงานของสมองทักษะการคิดเชิงบริหารหรือว่า Brain Executive Function หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า EF รวมทั้งเรื่องของสัมพันธภาพเนาะ ว่าเวลาที่เด็กเล่นแล้วเนี่ยสัมพันธภาพกับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวเป็นยังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในการประชุมเนี่ยมีเวิร์กช็อปทุกเวิร์กช็อปน่าสนใจหมดเนาะ ในเวิร์กช็อปอาจารย์เนี่ยในหัวข้อนี้นะคะก็น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะเพราะว่า เป็นเวิร์กช็อปที่ จะเริ่มด้วยอาจารย์เลยอาจารย์จะพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยการเล่นนะคะมันมีความสำคัญยังไงเด็กเนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาสนุกแต่ว่าภายใต้ความสนุกเนี่ยมันทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะ แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าเวลาที่เขาเล่นเนี่ยสมองเนี่ยทำงานยังไง แล้วสมองส่วนไหนทำงานบ้างเพราะว่าพฤติกรรมการเล่นของเด็กเนี่ยค่ะมันเชื่อมโยงนะคะกับการทำงานของสมองแล้วก็จิตใจของเด็กด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะทำให้เราเห็นนะคะแล้วก็มีงานวิจัยต่างประเทศที่แสดงมาให้เราเห็นนะคะว่าขณะที่เด็กเล่นเนี่ยเด็กเรียนรู้ได้อย่างดีมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณอรพินนะคะเลิศอวัสดตระกูลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพัฒนาการก็จะมาพูดถึงว่าเวลาที่เด็กเล่นเนี่ยพัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างทั้งด้านร่างกายนะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเรื่องของภาษาเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองหรือว่าอารมณ์สังคมนะคะเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนิกาเพิ่มพูนพัฒนานะคะก็จะมาต่อว่าท่านทำวิจัยนะคะกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็มีวิจัยเกี่ยวกับสถานการณ์เด็กไทยนะว่าการเล่นเด็กไทยเป็นยังไงบ้างนะคะมีการเล่นกลางแจ้งเป็นยังไงแล้วก็การรับรู้ความรู้ทัศนคติของพ่อแม่ที่เกี่ยวกับการเล่นของเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมทั้งพัฒนาการต่างๆของเด็กหลังจากที่เขาเล่นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นน่าสนใจอีกนะคะเพราะว่าจะมีวิทยากรภายนอกอีก2ท่านนะคะก็คือคนแรกนะคะก็จะเป็น คุณชลมาศนะคะคูหารัตนากรซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้ง Play Academy นะคะเป็นสถาบันที่ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กนะคะซึ่งวันนี้ท่านก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของค่ายประสบการณ์จริงที่ทำค่ายแต่ว่าในกลุ่มของเด็กวัยเรียนนะคะเด็กประถมส่วนวิทยากรอีกท่านหนึ่งที่เป็นภายนอกนะคะก็คือคุณมีนาโรจน์ไพรินหรือว่าครูมีนนะคะซึ่งก็เป็นนักพัฒนาการเด็กนะคะ ของโรงพยาบาลวิชัยยุทธซึ่งท่านก็จะเน้นเป็นเรื่องของการจัดค่ายเนาะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนิดนึงเด็กประถมวัยนะคะ0-6 ขวบซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยค่ะก็จะมา แลกเปลี่ยนเนาะให้ความรู้ค่ะว่าที่มาของการทำค่ายที่พาเด็กออกไปทำกิจกรรม outdoor กลางแจ้งเนี่ยทำยังไงแล้วก็กระบวนการ process นะคะหรือการคิดกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นกิจกรรมยังไงบ้างนะคะแล้วก็พอได้ทำค่ายแล้วเนี่ย มีการสังเกตนะคะว่าเด็กมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนายังไงบ้างอันนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะมันจะเป็นความรู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เนาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กหรือว่าหน่วยงานที่ทำงานกับเด็กเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้การทำกิจกรรมหรือทำค่ายต่างๆเพื่อ พัฒนาเด็กในมือของเขานะคะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ย ส่งเสริมเด็กผ่านการเล่นในกระบวนการเรียนรู้ในธรรมชาติให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความสุขเนาะเล่นแล้วเล่นแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาประเทศต่อไปก็จะเห็นว่านี่เวิร์กช็อปเดียวนะคะเรายังได้ความรู้ขนาดนี้ทีนี้ในประชุมเนี่ยก็จะมีหลายๆเวิร์กช็อปเนาะซึ่งทุกเวิร์กช็อปน่าสนใจมากนะคะเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวเราจะได้กระบวนการส่งเสริมด้วยนะคะเด็กในวิถีธรรมชาติฐานธรรมชาติอันนี้อาจารย์คิดว่าแล้วก็จะเป็นกระบวนการที่รู้ที่สามารถที่จะไปใช้ได้จริงนะคะอาจารย์ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านเนี่ย เข้ามาท่านที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามารีบสมัครเข้ามาเลยนะคะ จะบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับการเข้ามาร่วมกับเรานะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะค่ะ